สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมีนาคม ปีงบประมาณ 2560 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสมเด็จ รายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณ ประจำเดือนมีนาคม กศน.อำเภอสมเด็จ เบิกจ่ายงบประมาณไปทั้งหมด 92.89% คงเหลือ 7.11% รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูกศน.อำเภอสมเด็จ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาค ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2559 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 2 มีนาคม 2560 ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ กศน.อำเภอสมเด็จ จัดโครงการวิทยาศาสตร์และภาษาเพื่อการเรียนรู้ โดยมีนายสมเจต เต็งมงคล นายอำเภอสมเด็จ เป็นประธานในพิธีเปิด ระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 มีนาคม 2560 ณ กศน.อำเภอสมเด็จ กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการได้แก่ นักเรียน นักศึกษา ประชาชนทั่วไป จำนวน 121 คน กศน.อำเภอสมเด็จ รับการนิเทศติดตามผลการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ 2560 โดยคณะกรรมการการนิเทศของสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ 14 มีนาคม 2560 ณ กศน.อำเภอสมเด็จ และกศน.ตำบลมหาชัย กศน.อำเภอสมเด็จ ทำการประชาสัมพันธ์ การสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2559 ให้กับนักศึกษา ผ่านทางไปรษณีย์และผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆ กศน.อำเภอสมเด็จ จัดสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ในวันที่ 18-19 มีนาคม 2560 และรับการนิเทศสนามสอบ คณะนิเทศจากสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ นำโดยนางสุวารี บุญปัญญา รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะ ณ สนามสอบทั้ง 8 แห่ง รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอสมเด็จ จัดโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ ร่วมกับอำเภอยิ้ม ในวันที่ 22 มีนาคม 2560 ณ บ้านค้อ หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 10 ตำบลลำห้วยหลัว อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ บรรณารักษ์ห้องสมุดให้บริการแนะนำหนังสือใหม่น่าอ่าน และรับสมัครสมาชิกใหม่ของห้องสมุด แก่นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไปที่มาขอใช้บริการที่ห้องสมุด ประจำเดือนมีนาคม 2560 โดยมีผู้มาขอใช้บริการเฉลี่ย เดือนละ 180 คน รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมอื่นที่เข้าร่วมกับภาคีเครือข่าย คณะครูกศน.อำเภอสมเด็จ ร่วมกับส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ ร่วมงานวันสตรีสากล 8 มีนาคม 2560 ณ สนามที่ว่าการอำเภอสมเด็จ รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมอื่นด้านบุคลากร นายบุญเลิศ คงโพน้อย ครู กศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมปฏิบัติการจัดทำแผนการดำเนินงานการจัดการเรียนการสอน ทำศึกษาในสถานศึกษา ในวันที่ 9 มีนาคม 2560 ณ โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย คณะครู กศน.อำเภอสมเด็จ นำโดยนายรัตน สุนทศักดิ์ ครูชำนาญการ และนายเกรียงศักดิ์ แสนอุดม ครู กศน.ตำบล เข้าร่วมงานสัมมนาในหัวข้อ ทิศทางการขับเคลื่อนพลังงานไทย สู่นโยบาย Energy 4.0 ณ โรงแรมพูลแมนขอนแก่น ราชาออคิด ในวันที่ 9 มีนาคม 2560 กศน.อำเภอสมเด็จ ประเมินผลการปฏิบัติงานจ้างเหมาเอกชนดำเนินงาน ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2560 โดยมีนายฤทธิเดช ไตรยวงศ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสมเด็จ เป็นประธานในการประเมินในวันที่ 21 มีนาคม 2560 ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอสมเด็จ กศน.อำเภอสมเด็จจัดการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2560 โดยมีนายฤทธิเดช ไตรยวงศ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสมเด็จ เป็นประธานในการประเมิน นายคำตัน ถิ่นช่วง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสหัสขันธ์ กรรมการ นางชนกพร จุฑาสงฆ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอคำม่วง กรรมการ นางจินธิดา บุตรดา ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสามชัย กรรมการ และนายรัตน สุนทศักดิ์ ครูชำนาญการ กศน.อำเภอสมเด็จ กรรมการและเลขานุการ ในวันที่ 27 มีนาคม 2560 ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอสมเด็จ คณะครู สรช.จำนวน 5 คน เข้าร่วมโครงการอบรมครูประจำศูนย์การเรียนรู้ชุมชน เพื่อให้ครูประจำศูนย์การเรียนรู้ชุมชน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักสูตรการศึกษา และเพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินงานการจัดกระบวนการเรียนการสอน ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2560 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 มีนาคม 2560 ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงาน กศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ และ กศน.อำเภอสมเด็จ ได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 นำโดย นายฤทธิเดช ไตรยวงศ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสมเด็จ นายลำพันธ์ สอนสำริด นางจิตสนา สุนทศักดิ์ และนางกัญจนรัตน์ เรืองจรัส ครู กศน.ตำบล บรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้าอบรมในวันที่ 19 มีนาคม 2560